พี่น้องญาติโยม จะอยู่ที่นี่หรือไม่ได้อยู่ที่นี่ องค์หลวงปู่ที่ใช้เสียงดังๆ ว่าตามฐานะ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อ ที่องค์หลวงปู่ที่ใช้เสียงดังๆ ท่านพระราชทานชื่อว่าพระราชวชิรญาณโสภณ
สาธุ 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 สาธุค่ะ
พระราชวชิรญาณโสภณเนี่ย ตอนนี้ นึกถึงกฎระเบียบทางภาคปฏิบัติทางสามสถาบันของชาติ สถาบันของชาติก็คือ ประเทศไทยเราเนี่ย มีสามสถาบัน สามสถาบันยังไงยังไงยังไงพี่น้องญาติโยมทุกคน พระน้องพระหนุ่มแต่งตั้งชื่อทุกองค์ก็มีอยู่แล้วว่าประเทศไทย มีสามสถาบันก็คือหมายความว่าสีแดง หมายถึงชาติ สีขาว หมายถึงศาสนา หมายถึงพุทธศาสนาของเรานะ ชาวพุทธเนี่ย สีน้ำเงิน หมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ ฉะนั้นนะพระราชวชิรญาณโสภณเนี่ย แต่งตั้ง พระที่อยู่ด้วยกัน สร้างความเจริญทางด้าน ภายในวัดตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมือง องค์แรกก็ว่าไปแล้ว ว่าสามองค์ แรก ชื่อเสียงที่แต่งตั้งมาใหม่ก็ว่าภาษาดังเดิมเรียกว่า อาจารย์เตี้ย แต่เนี่ยไม่เรียกอาจารย์เตี้ยเฉยๆนะ
พระครูปลัดเตี้ย
พอแต่งตั้งชื่อใหม่ว่า พระครูปลัด
เตี้ย
มีโยมบางคนออกว่าพระครูประหลัดไม่สมบูรณ์เอาต้องพระครูประหลัดเตี้ย
เตี้ย
อ้าวองค์ที่สอง พระครูสังฆลักษณ์ พระครูสังฆลักษณ์เนี่ย ถ้าว่าตาม ชื่อ เดิมคือ พระครูสังฆลักษณ์กิ องค์ที่สาม พระครูสมุ
กบ
ว่าตามชื่อเดิมก็พระครูสมุ กบ ไม่ใช่กบเอฟนะ คงจะเป็นกบแอบ องค์ที่สี่ พระครูใบดิกา พระครูใบดิกาเนี่ย ตามชื่อเดิมก็ แสวง พระครูใบดิกาแสวง อ้าวถ้าญาติโยมทุกคนยินดีเห็นดี กับพระ กรุณาเมตตาสงสารจาก พระสังฆราชหรือว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ญาติโยมทุกคนสาธุพร้อมกันสามครั้งเอา
สาธุ สาธุ สาธุ
หลวงปู่ก็สา
สาธุค่ะ
ธุ ด้วย ยินดี ในกิจกรรมความเมตตาสงสารผู้บริหารประเทศก็เริ่มตั้งแต่ พระบาทพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมา จากนั้นนะพี่น้องญาติโยมยินดีด้วยกสาธุพร้อมกันสามครั้งเอาสาธุ
สาธุ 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 สาธุ
คงจบรายการละบางสมบูรณ์ละมังขนาดนี้ <laughs>